สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดโพชัยเนาะค่ะ บ้านท่าช่วง มื้อนี้เนาะค่ะบ่าวเฒ่าเพิ่นก็จะมาล้วงไหเนาะค่ะล้วงไหจับปิงปองเนาะค่ะท่านผู้ชมลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมเนาะค่ะพศ 2566 ค่ะ
ว่าน 31ครับสองคน
คือเก่าเนาะค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมบ่าวเฒ่าเพิ่นจับปิงปองเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งเพิ่นกำลัง
จะเอาดอกไม้ไป
จะเทพื้นเนาะค่ะ องค์ปู่เนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะซอยกันกำลังจะเทพื้นมืออื่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ามันกำลังบูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่เนาะคะจังเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นจะล้วงไหได้ตัวไหนเนาะค่ะ เอาค่ะ เข้าไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
ไปหมูมาถ่าย
ตามบ่าวเฒ่าไปเลยค่ะ ของปู่กะแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ปู่ก็ให้31เนาะค่ะ กับออกอีหลีเนาะค่ะ ออกตรงๆ31เนาะค่ะ เอามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะบ่าวเฒ่ากำลังจะจุดธูปขอลาววันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม พศ 2566 ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อครับลูกหลานมาขอโชคขอลาภ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะครับมาขอโชคลาภพัฒนานะครับ3ตัวตรง2ตัวตรงๆเด้อองค์ปู่เด้อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 นะครับสาธุครับผม ล้วงไหท่านผู้ชมนะครับ สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ นะครับ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ กับวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ตัวแรก 2 ครับ 2 ตัวแรก
เอาค่ะ ตัวแรก 2 ค่ะ ตัวที่สอง
ตัวที่สอง 2
2 เอา
2 2 ค่ะ 0
0
220
โอ้ ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ 220
ค่ะ
เอาให้ได้โชคได้หมานนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชม 220 เนาะค่ะ
220 ครับ
ค่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาคุณแม่เพิ่นจะมา
อยู่ในนี่ค่ะแม่
เอาให้แม่เพิ่น แม่เพิ่นแบบมาขอโชคนำกัน
จ้า
นะครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้จับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สามตัว 220 เนาะค่ะท่านผู้ชม ลาววันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมเนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่หมูขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะ แม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ